โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับมาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา5ทุ่มครึ่งครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 14 จะเปิดบ้านเจอกับเชลซีอันดับ 5 แมนยูมี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดบุกไปแพ้แมนซิตี้มาเละ 0-3 นะครับรูเบนอโมริมกดดันสุดๆนะครับไม่มีลิซันโด ดาโล เมสันเมามาตุส คุนยาที่ยังเจ็บ ทีนี้ประตูต้องเดาใจครับนัดที่แล้วใช้บายินดี แต่ว่าเซเนอร์ลัมเมนส์ก็เซ็นมาแล้วนะครับที่เหลือเกมรับชอล่าสุดเล่นไม่ออกเนี่ยน่าสนใจว่าจะโดนเปลี่ยนหรือเปล่านะครับที่เหลือมีโยโรมัตไตเดลิก ริมเส้นพี่เอกมองว่าอามัดน่าจะถูกสลับกลับไปใช้เป็นวิงขวาด้านซ้ายเป็นดอกูนะครับแล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางน่าจะต้องเติมคาเซมิโร่ไปเล่นกับอูกาเต้แล้วขยับเอาบรูโน่มาเล่นตัวบนร่วมกับแบรนด์เอมเบอร์โมแล้วก็เบนยามินเชชโก้นะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
น่าจะมาสู่นี้ในขณะที่เชลซีมี 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 เกมล่าสุดไปเสียหายนะครับบุกเสมอเบรนท์ฟอร์ด 2-2 โดนตีเสมอทดเจ็บแล้วก็ในแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นี่บุกไปแพ้บาเยิร์นมาเมื่อคืนวันพุธ 1-3 นะครับเอนโซมาเลสกายาโมสิใช้งานรีวายโควิลลาเวียแล้วก็เลียมดีลับที่ยังเจ็บตัวหลักๆก็เหมือนเดิมนะครับประตูซานเชสเกมรับแบ็กเนี่ยริสเจมกับมาร์โกกูริยาน่าจะกลับมาคู่เซนเตอร์ก็เป็นโตซินกับชาโลบานะครับแดนกลางไกเซโดเอนโซแนวรุกโคพาเมอร์เปโดเนโตชอเปโดรพวกนี้ลงแน่ๆนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วจบ 1-1 บ้านแมนยูบ้านเชลซีเชลซีชนะ 1-0 ตามหน้าเสือเสมอไหนเสมอกันเอาง่ายแมนยูฟอร์มแย่แต่ว่าพักมาเต็มๆและเล่นในบ้านส่วนเชลซีนี่ก็มีสะดุดได้เห็นเหมือนกันแต่แล้วแถมสำคัญเนี่ยเล่นเมื่อกลางสัปดาห์มาด้วยพักน้อยกว่านะครับและจุดที่น่าสนใจคือเชลซีเวลาบุกมาเยือนแมนยูในลีกในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเอาง่ายๆว่าผลงานไม่ดีนะครับไม่เคยบุกชนะแมนยูได้มา 12 ปีเต็มครับหนล่าสุดที่เชลซีบุกชนะแมนยูได้คือปี 2013 หรือเมื่อ 12 ปีก่อนจุดนี้น่าสนใจนะครับดังนั้นดูแล้วแม้ว่าแมนยูจะดูฟอร์มกระท่อนกระแท่นแต่พี่เจตมองว่าเกมแบบนี้ยังน่าวัดใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดในบ้านพี่เจตมองว่าปิดประตูแพ้ครับไม่เสมอก็ชนะเลยให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย